สวัสดีครับพี่น้องชาว YouTube ทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับเฮากับว่างจากการเก็บมะเขือกับเอาน้ำข้าวมักสลีนะครับนี่ครับ สวนมักสลีครับ สวนมะเขือเฮาที่อยู่ฝั่งนี้นะครับ นี่ครับ ว่าง เสร็จจากงานตัวนั้นนะครับเฮากลับมา เสียหญ้ามันนะครับมันให้นาครับ นี่ครับ มันระยะ เกือบหนึ่งเดือนนะครับก็ได้ประมาณนี้นะครับ กำลังเจริญเติบโตครับ นี่ครับ ก็ได้มาเสียหญ้านะครับมันนี้ มันระยะเกือบหนึ่งเดือนนะครับก็จะประมาณนี้นะครับ ก็ยังบ่ทันมีหญ้านะครับ เพราะว่าปลูกใส่ให้นานะครับ แต่ว่ามันก็สิมี ต้นข้าวนะครับ นี่ครับ มันก็จะมีต้นข้าว เพราะว่าปลูกจากไร่นานะครับ นี่ครับ ต้นมันก็จะประมาณนี้นะครับมันเกือบหนึ่งเดือนนะครับระยะ ก็สิ ปลูกลองเบิ่งนะครับ เพราะว่า ปกติ เคยปลูกแต่ ช่วง เกี่ยวข้าวเสร็จนะครับประมาณเดือนพฤศจิกาปลายเดือนพฤศจิกาเข้าธันวานะครับแต่ ปีนี้ครับ บ่ว่างนะครับก็เลย ได้มาปลูกเดือนมกรานะครับ ประมาณวันที่สิบ นี่ครับก็ได้ประมาณนี้นะครับเพราะว่ามัน เกือบหนึ่งเดือนนะครับ นี่ครับ ใช่ พี่น้องในเบิ่งนะครับ สิผ่านบ่ผ่านนะครับ ทดลองครับบ่เคย ปลูกลาป่านนี้ครับ นี่ครับ ยังเสียนะเสียหญ้าบ่แล้วนะครับ ยังอีกเจ็ดแปดร่องครับ ฝั่งนี้เสียเสร็จแล้วครับเนี่ย มันระยะเกือบหนึ่งเดือนครับ ก็ได้ประมาณนี้นะครับ ผมรู้ว่ามันสิได้ผลหรือบ่ได้ผลนะครับ ลองเฮ็ดเบิ่งครับเพราะว่าบ่เคยเฮ็ดลาป่านนี้ครับ นี่ครับ สายพันธุ์ก็คืออีเหลืองน้อยนะครับ นี่ครับ สายพันธุ์มันก็คืออีเหลืองน้อยนะครับ ก็จะได้ประมาณนี้นะครับมันระยะเกือบหนึ่งเดือนนะครับ ผมว่าผ่านบ่ผ่านนะครับฝาก กดไลค์กดแชร์ติชมได้เด้อครับเด้อ หรือมี แนวทางหรืออัน มียาเร่งต้นเร่งรากระเบิดหัวแนะนำก็แนะนำได้นะครับผมก็เสียมา ปรับใช้ใน การบำรุงรักษานะครับ ผมก็อยากให้มันผมงามให้มันผมหัวดกครับ ครับ ฝากกดไลค์กดติดตามฝาก แสดงความคิดเห็นคอมเมนต์ได้นะครับเนาะ ได้ปุ๋ยอย่างได้ยาอย่างงามๆให้มัน ได้ผลผลิตสูงนะครับเพราะว่าประมาณเดือน มิถุนากรกฎาก็สิได้ก้นครับ ผมก็อยาก ให้มัน หัวใหญ่ๆนะครับ แต่บ่ฮู้ว่า ปุ๋ยหยังหรือ ยาหยังที่ ให้เพิ่นหัวดกนะครับให้เพิ่นหัวใหญ่ครับกับ ฝาก คอมคอมเมนต์ฝาก ความคิดเห็นได้นะครับเนาะบอกนำนะครับเด้อครับน้องใหม่ครับบ่เคย อันนั้นครับช่วงเดือนมกราก็ลองเบิ่งครับ ครับผมก็ขอจบการถ่ายทำไว้เพียงเท่านี้นะครับเนาะครับสวัสดีครับ